สวัสดีค่ะเพื่อนๆค่ะ น้อยจะมาแนะนำนี่ค่ะ เพื่อนน้อยนะคะ สวยไหมคะสวยไหมคะ ดอกกล้วยไม้นะคะ น้อยชอบมากๆเลยสีสันก็สวยงามมากแล้วก็ดอกใหญ่นะคะอยู่ทน เขาก็จะมีหลากหลายสีมากเลยค่ะนี่สีชมพูนะคะ สีสันชัดเจนมากค่ะนี่สีเหลืองนะคะเป็นดอกมีลายค่ะ นี่ค่ะแล้วก็อันนี้นี่นะแนะนำสีเหลืองนะคะแล้วก็มีดอกข้างในเป็นสีม่วงๆออกชมพู อ่ะขอแนะนำนี่อีกดอกหนึ่งเดี๋ยวจะน้อยใจนะคะ สีชมพูค่ะดอกนี้สีชมพูล้วนนะคะเป็นสีเดียวค่ะ แล้วยังมีอีกค่ะเดี๋ยวแนะนำให้หมดไม่งั้นเดี๋ยวจะน้อยใจนะคะสีขาวล้วนเลยค่ะนี่ค่ะดอกนี้นะคะสีขาวล้วนเลยนะคะ สีขาวนะคะกล้วยไม้ชนิดหนึ่งนะคะเพื่อนๆเป็นดอกไม้พันธุ์ฟาเลนค่ะเรียกง่ายๆว่าฟาเลนสั้นๆเลยนะคะ เป็นดอกกล้วยไม้นะคะที่ชอบในอากาศค่อนข้างเย็นนิดนึง ฟอร์มของเขาก็จะเป็น แบบนี้ค่ะใบไม้ใบจะอยู่ข้างล่างแล้วก็จะก้านสูงขึ้นไปนะคะฟอร์มเขาสวยงามมากค่ะดอกเขาจะใหญ่อุ้ยมันไม่ค่อยชัดเลยนะ มันไม่ค่อยมีแสงนะ ดอกเขานะคะลักษณะดอกเขานะคะก็จะ ใหญ่แล้วก็กลีบหนานะคะแล้วก็มีหลากหลายสีมากอันนี้ก็จะเป็นสีเหลืองกับสีชมพูใช่ไหมคะ นี่ค่ะน้อยชอบมากเลย แต่ก็สามารถปลูกที่ประเทศไทยได้นะเขาก็ชอบอากาศหนาวนิดนึงเราก็เอาไปปลูกในห้องแอร์นะคะเป็นที่ประดับ สวยงามมากค่ะแต่วันนี้นะคะน้อยอยากจะมาแนะนำ วิธีการรดน้ำของเขานะคะหรือน้อยจะเรียกง่ายๆว่าอาบน้ำให้ลูกอาบน้ำให้น้องสาวเอ๊ะไม่ใช่น้องสาว <laughs> อาบน้ำให้ลูกสาวนะคะ อาบน้ำให้เพื่อนสาวหรือไงหรือจะเป็นลูกเป็นเพื่อนอ่ะไม่รู้เหมือนกันนะคะวิธีการรดน้ำของน้อยนะคะคือต้นดอกไม้ชนิดนี้เขาไม่ชอบน้ำน้อยจะทำอาบน้ำให้เขาอาทิตย์ละ1ครั้งนะคะ อาบน้ำหรือการรดน้ำนี่แหละค่ะอาทิตย์ละ1ครั้งแค่นั้นเองนะคะแล้วก็ไม่เปลืองน้ำด้วย นะคะวิธีการของน้อยนะแล้วก็ทำยังไงนะคะนี่ดอกกล้วยไม้ของบ้านน้อยนะมีลักษณะพิเศษอย่างหนึ่งคือออกดอกตลอดปีเลยเพื่อนๆค่ะ คนที่มาเห็นนะคะจะแปลกใจมากคือดอกกล้วยไม้บ้านเขาเนี่ยจะออกปีละครั้งคือจะออกช่วงเดือนพฤศจิกา หรือแต่ละครั้งนะคะ1ปีแต่ละครั้งนะคะแต่บ้านน้อยเนี่ยใครมาเห็นจะเห็นดอกกล้วยไม้น้อยตลอดทั้งปีเลยค่ะน้อยมีวิธีเคล็ดลับนะคะแล้วก็จะมาแนะนำเพื่อนๆสำหรับมือใหม่นะว่าทำไม เนี่ยค่ะฟอร์มสวยมาก มีดอกออกทั้งปีเลยนะคะมาไปดูการอาบน้ำให้สาวๆอาบน้ำให้สาวๆเนาะเรียกง่ายดีอาบน้ำให้สาวๆกันนะคะว่าน้อยมีวิธีการอาบน้ำหรือรดน้ำยังไงนะคะ นี่ค่ะแบบฟอร์มก็สวยงามมาก ผลงานที่น่าภูมิใจ มาดูกันเลยค่ะเพื่อนๆน้อยมีวิตามินนะคะเราก็ให้วิตามินนิดนึงก็แล้วแต่เพื่อนๆจะไปหามาได้นะคะที่ร้านขายดอกกล้วยไม้นี่แหละค่ะส่วนของน้อยนี่ก็จะเป็นวิตามินแบบว่า เป็นหยดน้ำนะคะใช้แค่1หยดแค่นั้นเองค่ะเพื่อนๆหยดลงไปในน้ำประมาณ เขาให้20ลิตรนะคะ นั่นก็จะมีกะละมังนะคะแล้วก็เตรียมน้ำไว้นะคะนี่คือการรดน้ำกล้วยไม้ของน้อยนะคะวิธีง่ายๆที่น้อยอยากจะมาแนะนำนะเราก็เอากล้วยไม้ที่เรามีอยู่เนี่ยนะคะไปแช่ค่ะแช่ในน้ำนะคะน้ำที่น้อยอาจจะน้อยไปนิดนึงนะเพื่อนๆสามารถเติมขึ้นมาอีกได้นะคะ น้อยก็เอามาแช่อย่างเงี้ยแหละค่ะ ประมาณสักครึ่งชั่วโมงต่อต้นนะคะนี่น้อยมาทำให้ดูเป็นพิธีนะคะแล้วก็เพื่อนๆไป ทำกันนะคะประมาณเราจะทิ้งไว้ ประมาณ30นาทีค่ะ นี่แหละค่ะ น้อยเอามาทำตัวอย่างให้ดูนะคะ แล้วเราไม่เปลืองน้ำด้วยเพื่อนๆวิธีนี้นะคะใส่วิตามินลงไป ของสูตรของน้อยนี่แค่ 1-2 หยดเองนะคะ แล้วก็น้ำนะคะ นี่เป็นต้นที่เนี่ยเห็นไหมคะดอกก็จะออกมาให้เราชมตลอดปีเลยนี่ก็เนี่ยนะคะดอกเขาเริ่มมีตอขึ้นมาสำหรับต้นนี้นะคะน้อยเอามาให้ดูกัน เนี่ยค่ะเพื่อนๆเราทิ้งไว้สักประมาณ30นาทีนะคะ1ครั้งต่อสัปดาห์นะคะเพราะว่า ฟาเรนเนี่ยไม่ค่อยชอบน้ำเท่าไหร่วิธีนี้ไม่เปลืองน้ำด้วยนะคะสามารถมีกี่กระถางเราก็เอามาแช่ทิ้งไว้ได้แล้วก็เอาไป ตั้งใส่กระถาง แต่งในห้องได้อีกเป็นอาทิตย์เลยอะค่ะ เดี๋ยวน้อย จะให้ดูตัวอย่างอีก สักต้นหนึ่งเนาะ นะคะเนี่ยแบบฟอร์มเขาสวยงามมากใบก็จะใหญ่นะคะ ทรงเขาสวยค่ะเราไปตั้งในห้องนอนห้องรับแขกห้อง โชว์ได้เลยเพราะว่าและอีกอย่างนะคะต้นไม้กล้วยไม้เนี่ยเป็นต้นไม้ที่สามารถฟอกอากาศได้สามารถเอาไปแต่งในห้องนอนได้ด้วยค่ะเพื่อนๆทำให้อากาศในที่ห้องนอนของเราเนี่ยดีบริสุทธิ์นะคะ สามารถกรองได้ด้วย น้อยทำให้ดูอีกสักต้นหนึ่งนะคะนี่ต้นนี้ เนี่ยค่ะพอเราแช่ได้สักครึ่งชั่วโมงแล้วก็เอาออก ถ้าเพื่อนๆจะดีก็เอาไปใส่ทีพร้อมๆกันหลายๆกระถางเลยก็ได้ ทิ้งไว้สักครึ่งชั่วโมง นะคะแล้วก็อยู่ได้เป็นอาทิตย์ดูฟอร์มต้นไม้นะคะ เขาจะเป็นทรงสูงนะคะ ก้านจะสูงขึ้นไปแล้วก็จะมี ไม้ ไม้มาช่วยดามเขา และขณะที่เราอาบน้ำให้เขาเนี่ยนะคะ เราก็ทำความสะอาดใบไปด้วย เช็ด และใบก็จะเขียวเงางามเลยค่ะเพื่อนๆนะคะ เนี่ยค่ะ น้อยจะใช้วิธีการล้างใบไปด้วย ทำความสะอาดใบไปด้วยนะคะ เวลาอาบน้ำให้เพื่อนสาวนะ <laughs> เนี่ยค่ะ ทรงก็จะเป็นทรงสูงนะคะ เราก็จะใช้ไม้เนี่ยดามค่ะ จะมีไม้ดามให้ก้านเขาตั้งขึ้นเป็นฟอร์มอย่างนี้นะคะ เนี่ยค่ะ ไม้ น้อยมีเคล็ดลับดีๆมาฝากเพื่อนๆนะคะ เราก็จะได้ดอกไม้ที่สีสันสวยงาม แล้วก็กลีบโตมีออกดอกให้เราดูทั้งปีเลยค่ะ เพลิดเพลินกับความสวยของเขานะคะ แล้วคราวหน้าน้อยมาเจอกันใหม่นะคะ เผื่อจะมีเคล็ดลับอะไรดีๆมาฝากเพื่อนๆอีกนะคะ สวัสดีค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะ